ອັນຜູ້ຢູ່ບ້ານໂຄກນີ້ເປັນຫຍັງຈະຄືເລີກລາກັນ?
เพิ่นติดยา แล้วก็เพิ่นก็ตี บ่มีเงินแล้วเพิ่นก็ตี
ເຈົ້າ ສະບາຍດີຜູ້ທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມບ່າວເສີດທຸກໆທ່ານເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພາຍໃນ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເສີດ Channel ອີກຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວເສີດກໍໄດ້ພາ FC ມາຫາສາວແມ່ຮ້າງອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍໄດ້ເຫັນທາງຊ່ອງລຸງໃຫຍ່ເພິ່ນມາຖ່າຍເມື່ອກ່ອນ ມື້ນີ້ບ່າວເສີດກໍໄດ້ມີໂອກາດຕາມມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍລາຍລະອຽດກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ດອກ ບ່າວເສີດກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລິກເຊິ່ງ ກໍຊິໄດ້ພາ FC ເຂົ້າໄປສອບຖາມເລື່ອງລາວຂ່າວຄາວທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ຄືໄດ້ຍິນຂ່າວຄາວວ່າເປັນສາວແມ່ຮ້າງ ກໍມີລູກຕິດແດ່. ມື້ນີ້ກໍບ່າວເສີດກໍໄດ້ຕາມມາຫານ້ອງເພິ່ນຢູ່ທາງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລາຍລະອຽດແນວໃດກໍຊິໄດ້ພາ FC ເຂົ້າໄປຕິດຕາມຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຖືວ່າບ່າວເສີດກໍມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນກໍເປັນຄັ້ງແລກເປັນເທື່ອທຳອິດນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຂໍໂທດນຳນ້ອງ ຊື່ວ່າໃດວະ?
ຊື່ເຕ້ຍ.
ໂອ້ ສາວເຕ້ຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເປັນອາຍຸຈັກປີແລ້ວເນາະ?
26 ປີ.
ໂອ້ ອາຍຸ 26 ປີ.
ໂດຍ.
ຖືວ່ານອນນາປະຈຳບໍ່ ຄືແບບໃດນີ້?
ເອື້ອຍນອນ.
ໂອ້ ນ້ອງນີ້ຄ່ຳແລ້ວເຂົ້າບ້ານບໍ່ ຫຼືແບບໃດ?
ໂດຍ ຍ່າງເຂົ້າບ້ານ.
ໂອ້ ມານານີ້ ຍ່າງເມືອຍ່າງມາແຕ່ລະມື້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ກ່ຽວເຂົ້າໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວບໍ່?
ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ.
ອັນຢູ່ນຳກັນນີ້ຫຼາຍຄົນບໍ່ຊັ້ນເນາະ?
ຫົກເຈັດຄົນ.
ໂອ້ ຢູ່ນຳຄອບຄົວນຳກັນນີ້ຫົກເຈັດຄົນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຖືວ່າກ່ຽວເຂົ້າກໍຂອດຊິແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າຍ່າງເມືອຍ່າງມາແຕ່ລະມື້.
ໂດຍ.
ຫາກຊຸມເອື້ອຍນີ້ນອນນາ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຫາກຂໍໂທດນຳນ້ອງນີ້ ເປັນໂສດອີກເທື່ອໜຶ່ງບໍ່ ຄືແບບໃດ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂສດມາດົນແລ້ວບໍ່ນ້ອງ?
2 ປີ.
ໂອ້ ໂສດມານີ້ 2 ປີແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ມີລູກບໍ່ນ້ອງ ຄືແບບໃດ?
ມີ.
ອັນມີລູກຈັກຄົນຢູ່ນຳກັນ?
ລູກສອງຄົນ ຜູ້ນີ້ກັບຜູ້ນີ້.
ໂອ້ ນີ້ລູກສາວ ລູກສາວເນາະ.
ລູກສາວກົກ.
ໂອ້ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ເປັນລູກຊາຍຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ລູກສາວນີ້ຊື່ວ່າໃດຊະເນາະ?
ສາວນີ.
ໂອ້ ສາວນີ.
ໂດຍ.
ຈັກປີແລ້ວຊັ້ນ?
7 ປີ.
ໂອ້ ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວບໍ່ນາງ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຂົ້າຫ້ອງໃດເຈົ້າ?
ຫ້ອງ ປ.1.
ໂອ້ ເຂົ້າຫ້ອງ ປ.1.
ໂດຍ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ຄືມານາມື້ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ຂາດມານາມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ อันขอโทษนำ คือแฟนเก่านี่คนไทไสซะเนาะ
คนบ้านโคก
โอ้ ผู้เลิกลากันนี่คนบ้านโคกเนาะ
โดย
โอ้ อยู่นำกันดนบ่นาง
2 ปี 3 ปี
โอ้ อยู่นำกันนี่ 2-3 ปี
โดย
กะมีลูกนำกันกะสองคน
ผู้เดียว
โอ้ อยู่อันกับแฟนบ้านโคกนี่ ในลูกสาวผู้นี้
โดย
อันผู้น้อยผู้นี้เด้ซะ
ผู้น้อยนั่นลูกอยู่บ้านนากระเสาะ เพิ่นเสียแล้ว
โอ้ ถือว่าน้องนี่เคยแต่งงานสองเทื่อบ่
โดย
โอ้ ถือว่าแฟนผู้ที่สองอยู่บ้านนากระเสาะแล้วเพิ่นเสียชีวิต
โดย
โอ้ มาเสียชีวิต แล้วก็ลูกสองคนนี่เป็นภาระน้องหมดเลย
โดย
อันผู้อยู่ <laughs> บ้านโคกนี่เป็นหยังจะคือเลิกลากัน
เพิ่นติดยา แล้วก็เพิ่นก็ตี บ่มีเงินแล้วเพิ่นก็ตี
โอ้ ตอนอยู่นำกันนี่เพิ่นติดสิ่งเสพติดเนาะ
โดย
และเพิ่นขอเงินขอคำนำมาแหละ
ขอเงินขอคำบ่ได้แล้วเพิ่นตี เพิ่นฮ้าย
โอ้ แล้วก็เลยเลิกลากันบัด
โดย
โอ้ คือเพิ่นมีลูกกับเจ้านี่เพิ่นก็ได้ยื่นได้แลกันอยู่บ่คุมื้อนี้
บ่ ตั้งแต่ว่าเลิกกันบ่เคยมาหากันเลย
โอ้ ตั้งแต่เลิกกันแต่พุ้นแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเลยเนาะ
บ่
โอ้
บ่เคยมาเลย
บ่เคยมาเลย
โดย
หากลูกสาวนี่เพิ่นก็เห็นหน้ากันพอเนาะ
เพิ่นได้เดือนปลายก็เลิกกันเลย
โอ้ ถือว่าลูกเกิดมาได้เดือนปลายแล้วก็เลิกกันเลย
โดย
ปัจจุบันนี่มาอยู่นำเอื้อยบ่ คือได้อยู่นะ
อยู่นำเอื้อย
โอ้ ตอนสร้างครอบครัวนี่เจ้านี่มาอยู่บ้านโคก คือแบบใด
อยู่บ้านนากระเสาะ
โอ้ แบบหลังจากเลิกลากันมาแล้วก็เอาผัวใหม่ก็อยู่บ้านนากระเสาะ
โดย
เมือเฮือนผัวเนาะ
โดย
หลังจากเพิ่นเสียชีวิตแล้วก็กลับมาอยู่บ้านอีก
โดย
โอ้ ปัจจุบันนี่อยู่นำเอื้อยบ่ คือแบบใด
ปัจจุบันนี่ก็มาอาศัยเอื้อยอยู่
โอ้ ปัจจุบันนี่มาอาศัยเอื้อยอยู่
โดย
หมายความว่าอยู่นำเอื้อยเนาะ อยู่เฮือนของเอื้อยเนาะ
โดย
โอ้ ถือว่าเอากับเพิ่นผู้เสียนี่ เฮือนซานยังกะทันได้สร้างบ่น้อง คือแบบใด
ยังอยู่นำปู่นำย่า
ถือว่าเอากับเพิ่น กับเพิ่นเสียแล้วก็มาตอนก็อยู่กับปู่กับย่าเนาะ
โดย
โอ้ แบบเฮาอยู่พุ้นเลยก็บ่ได้บ่ คือแบบ หรือว่าเฮาต้องมาบ่ คือแบบใด
ก็อยู่ได้ แต่ลูกเพิ่นก็หลาย
โอ้
ครอบครัวเฮือนซานเพิ่น ลูกเพิ่นก็ ปะเมียมาอยู่นำแล้วก็เลยบ่อยากอยู่
โอ้ถือว่าครอบครัวทางคุณก็ค่อนข้างว่าคนหลายเด้
โดย
โอ้แล้วก็น้องก็เลยตัดสินใจว่า มาอยู่นำเอื้อย
โดย
โอ้ อันขอโทษนำไปพบกันอยู่ไสซะ ร่วมกันอยู่นำบ้านบ่หรือไปหาเงินทางฝั่งไทยบ่
อยู่บ้าน
โอ
พบกันอยู่บ้าน
้ ร่วมกันอยู่บ้านพบกันอยู่บ้านก็แต่งงานกัน
โดย
ถือว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
โดย
หากลูกเพิ่นเกิดแล้วบ่
เกิดแล้วได้ปีปลาย เพิ่นเสียนะ
โอ้ ปีปลายเพิ่นก็เสีย
โดย
คือมานี่กับปู่ย่าเพิ่นก็ ตามใจเฮาบ่หรือแบบหรือว่าแนวใดเพิ่น
เพิ่นก็ห้ามบ่ได้เพิ่นว่า
โอ้
แล้วแต่
แล้วแต่ทั้งพี่อยากมาอยากอยู่ก็ได้เนาะ
โดย
โอ้ คือแล้วเขาแล้วหน้ามีแผนจะไปหาเงินทางฝั่งไทยฝั่งหยังอยู่บ่
ถ้ามีผู้เอาให้ก็ ไป ก็น้องก็บ่อยากปะลูกพร้อม
โอ้ ถ้าบ่มีผู้เบิ่งลูกผู้ดูแลลูกให้ก็คิดว่าจะไปอยู่เนาะ
โดย
โอ้ในใจลึกๆก็ยังเป็นห่วงหั้นแหละเนาะลูกเฮายังน้อย
เป็นห่วงลูก
โอ
ลูกยังน้อย
้คือว่าสิไปสิมาก็ยังดูแลตัวเองบ่ได้
โดย
หากผ่านมานี่เคยไปไทยอยู่บ่ล่ะ
ไปตั้งแต่ยังบ่ได้ได้ลูกผู้กก ได้ลูกกกแล้วก็บ่ได้ไปเลย
มาเข้าไปตั้งแต่เป็นโสดบ่คือแบบใด
โดย
โอ
ไปตั้งแต่เป็นโสด
้ ไปตั้งแต่เป็นโสดแล้วก็พบกับสามีผู้อยู่บ้านโคก
โดย
ตอนนั้นก็สร้างครอบครัวกันแล้วก็มาอยู่เรือนผัวคือกันบ่
อยู่ในเฮือน
โอ้ถือว่าอยู่บ้านเจ้าเนาะ
โดย
โอ้ ถือว่าเพิ่นรับผิดชอบครอบครัวบ่ได้แล้วก็ เลิกลากัน
โดย
ถ้าว่ามี FC ทั้ง เพิ่นอยากลมอยากคุยนี่ก็คุยอยู่บ่น้องคือแบบใด
ก็คุยเบิ่ง
โอ้
ถ้าว่าให้น้องเปิดใจ 100% มันก็บ่ร้อยจังซี้นะเราก็ต้อง
โอ้
คุยไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นรับครอบครัวน้องได้บ่
โอ้ถือว่าเปิดใจร้อยว่าสิไปอยู่ไปหยังนำนี่ก็ยังบ่ทันว่าเนาะ
โดย
ก็สิคุยกันเบิ่งก่อน
โดย
หากคือโสดมานี่ก็ยังบ่ทันมีผู้บ่าวทางใดมาลมมาหยังบ่
บ่มี
โอ้ยยังบ่เคยมีผู้บ่าวทางใดเนาะ
โดย
หรือว่าเป็นย้อนภาระเฮาหลายบ่คือแบบใดเนาะ
เพิ่นก็สิคิดไปซี้แหล้วภาระเราหลายเพิ่นก็รับภาระเราบ่ได้
โอ้ ก็เลยโสดมาก็อยู่นำเอื้อยนำเฮือนนี่แหละเนาะ
โดย
หากมีแผนว่าสิออกอยู่กับต่างกับเอื้อยอยู่บ่หรือว่าสิอยู่นำกันไปเรื่อยๆหรือแบบใด
ถ้าว่ามีเงินบ่สิสร้างก็คิด อยู่สิออกอยู่กับลูก
โอ้ ปัจจุบันนี่อยู่นำเอื้อยเนาะ
โดย
หรือว่าอยู่นำกันนี่ก็มีลูกเอื้อยแด้
โดย
มีลูกของน้องแด้
โดย
การ7-8 คนเพิ่นแหละเนาะ
โดย
คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกันเข้าแต่ละปีได้หลายบ่ซั่นเนาะ
ก็บ่หลาย 50-60ก็มันก็บ่พอกินคนหลาย
โอ้50-60ก็ ค่อนข้างว่าบ่พอกินหั้นแหละเนาะ
โดย
เฮ็ดไปได้ซะเฮาบ่พอกิน
ก็ยืมเอา
โอ้ที่ว่ายืมนำพี่น้อง
ยืมเอา โดย
เพิ่นแบบออกดอกออกหยังให้บ่คือแบบใด
ออกดอกแล้ว
โอ้ คือปีนี้ก็ได้ยืมบ่คือแบบใด
ปีนี้ก็บ่ ปีนี้ก็น้องก็ยังบ่ได้มาก็เลยบ่ได้ยืม ก็ยังพอกินอยู่
เอาน้องมาอยู่นี่หากะมาบ่นี่
โดย
โอ้ตะกี้นี่ยังอยู่บ้านปู่บ้านย่าอยู่เนาะ
โดย
โอ้มาอยู่นำเอื้อยนี่ได้จักเดือนแล้วซั่นเนาะ
หากะมา
ยังบ่ฮอดเดือนบ่นี่
โดย
โอ้หมายความว่าหากะมามื้อสิเกี่ยวข้าวนี่เนาะ
โดย
โอ้คิดว่ามาแต่ดนมาแต่ข้าวดำไห้ดำนาบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ้ ถือว่าหลังจาก ทางสามีเพิ่นเสียแล้วก็น้องก็ยังบ่ได้มาโลดเนาะ
โดย
ยังได้อาศัยอยู่นำปู่นำย่าพุ่นซะก่อน
โดย
โอ้ คือว่าปัจจุบันนี้ก็ได้มาอาศัยอยู่นำเอื้อยก่อน
โดย
ถ้ามีแผนเป็นไปได้ถ้ามีเงินมีคำก็ว่าสิออกอยู่กับลูกกับเต้าอยู่เนาะ
โดย
คือคุมื้อนี่เงินคำเฮาหาแบบใดซะ
ฮะ
เงินคำเฮาหาแบบใดคุมื้อ
ก็ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้าง
โอ้หาเกี่ยวข้าวรับจ้าง
โดย
ทางพี่นี่เพิ่นจ้างวันละเท่าใด
70
โอ้ทางพี่แล้วเพิ่นจ้างวันละ70เนาะเอ้ยหำน้อย
โดย
<laughs> เออไปทุกมื้อบ่น้องคือว่าใด
ก็มื้อไปมื้อบ่ไป
โอ
เพิ่นก็บ่อ้ยู่นำเท่าใด
โอ้ลูกผู้น้อยนี่เพิ่นก็บ่อยู่นำผู้ใดแล้วก็ บ่ค่อยได้ไปพอปานใดเนาะ
โดย
ผู้นี้นี่ได้ปีปลายบ่
2 ปีปลายแล้ว
โอ้2 ปีปลาย <laughs>
จ้องเนาะ
ได้ครับเจ้า
เอาน้ำเอื้อยไว้
ถือว่าทางน้องเพิ่นก็ค่อนข้างมีภาระหลายพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าคือน้องเพิ่นก็
โดย
ปัจจุบันนี้ก็โสดนั่นแหละเนาะ ถ้า FC ท่านใดอยากลมอยากคุยเพิ่นว่าก็คุยอยู่
โดย
แต่ว่าเปิดใจแบบ 100% ก็ยังบ่ทันว่าก็ขอคุยกันไปก่อนเพราะว่าน้องเพิ่นก็ค่อนข้างมีภาระหลายน้องเนาะ
โดย
มีภาระหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสนใจมีความสงสารอยากช่วยอยากเหลือน้องเพิ่นก็ทักมาได้ทางบ่เสิร์ชก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้ คือน้องถ้าเพิ่นอยากล้มอยากคุยนี่เพิ่นสิคุยมาทางใดกันน้องติดต่อทางใดกัน
<laughs> ນ້ອງກໍບໍ່ຮູ້
ອັນໂທລະສັບນ້ອງໃຊ້ຢູ່ບໍ່?
ໃຊ້ກໍໃຊ້ແບບຊັ້ນ ເວລາລູກຫຼິ້ນແລ້ວກໍເຂົາບໍ່ໃຫ້ແລ້ວກໍເລີຍປະເລີຍ.
ໂອ້ ໂທລະສັບກໍມີຢູ່ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍນີ້ລູກເປັນຄົນຫຼິ້ນ.
ໂດຍ.
ສ່ວນແລ້ວກໍລູກເປັນເຈົ້າຂອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຫາກຕັ້ງແຕ່ລຸງໃຫຍ່ມາຖ່າຍນີ້ ມີ FC ທາງໃດໂທມາລົມມາຄຸຍແລ້ວບໍ່ຊະ?
ກໍສອງຄົນເພິ່ນໂທມາ ເພິ່ນກໍຖາມແລ້ວ ເພິ່ນຖາມວ່າຊິໄປຢູ່ນຳບໍ່ ນ້ອງກໍບອກວ່າ ລູກນ້ອງກໍຍັງນ້ອຍ ນ້ອງໄປຢູ່ນຳບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ຖືວ່າມີ FC ເພິ່ນຢາກລົມຢາກຄຸຍ ຖ້າວ່າສົນໃຈ ຫຼືມັກຮັກຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າໃຫ້ໄປຢູ່ນຳນີ້ກະຄ່ອນຂ້າງມີພາລະຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຖືວ່ານ້ອງນີ້ໄປໄດ້ບໍ່? ໄປບໍ່ໄດ້.
ໄປບໍ່ໄດ້.
ຄືວ່າຜູ້ທີ່ມາລົມມາຮັກມາມັກກໍຕ້ອງຮັບລູກເຮົານຳເນາະ.
ຮັບພາລະນ້ອງໄດ້.
ໂອ້ ຮັບພາລະນ້ອງໄດ້ ຄືວ່າຮັກແມ່ກໍຕ້ອງຮັກລູກນຳ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າ FC ທາງລຸງໃຫຍ່ເພິ່ນໂທມາຫຼິ້ນສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ໂທມາຖາມຂ່າວຄາວ.
ໂດຍ.
ຢ້ານວ່າເປັນຄົນພິເສດອີ່ຫຍັງບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່.
ຖືວ່າຍັງບໍ່ທັນມີຜູ້ໃດເປັນເຈົ້າຂອງເນາະນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ປັດຈຸບັນນີ້ກໍເພິ່ນກໍຄືນ້ອງເພິ່ນວ່າຫັ້ນແຫຼະ ໂສດອີກ ຖ້າ FC ທ່ານໃດຢາກລົມຢາກຄຸຍ ກະຄືນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເວົ້າສູ່ຟັງ ຖ້າວ່າຮັກແມ່ກໍຕ້ອງຮັກລູກນຳເນາະ ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືນ້ອງເພິ່ນກໍຄ່ອນຂ້າງມີພາລະຫຼາຍແດ່ ນ້ອງເພິ່ນວ່າກໍມີລູກຢູ່ສອງຄົນ ມີລູກຍິງກັບລູກຊາຍ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ກັບອາຊີບປັດຈຸບັນກໍຄືເຮັດນາແຫຼະເນາະ ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ດິນ.
ຄືຢູ່ທາງເຮືອນປູ່ເຮືອນຍ່ານີ້ ເຂົ້ານີ້ກຸ້ມບໍ່ຊັ້ນເນາະ?
ກຸ້ມ.
ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນນີ້ເຂົ້ານີ້ກຸ້ມກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າຢູ່ນຳກັນກະດົນເຕີບບໍ່ສາ ຢູ່ກັບຜົວຜູ້ນັ້ນ?
6 ປີ 7 ປີ.
ໂອ້ ຢູ່ນຳກັນກະຫຼາຍປີຢູ່ 6-7 ປີ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຖືວ່າເສຍຊີວິດແລ້ວກະກັບມາອີກ.
ໂດຍ.
ຫາກວາງແຜນຊີວິດຊິເຮັດແນວໃດຊະບັດນີ້?
ກໍບໍ່ຈັກທາງໄປເລີຍ.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ຈັກທາງໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄືວ່າຕອນນີ້ນີ້ມາພັກນຳເອື້ອຍກ່ອນ.
ໂດຍ.
ອັນອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງກໍມີຈັກຄົນໃຊ້ນຳເຮືອນ?
ມີສີ່ຫ້າຄົນພຸ້ນແຫຼະຢູ່ໃນເຮືອນ.
ໂອ້
ແຕ່ເພິ່ນກໍອອກເຮືອນແລ້ວ.
ໂອ້ ທີ່ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງກັນຢູ່ມີສີ່ນຳກັນນີ້ສີ່ຫ້າຄົນ.
ໂດຍ.
ອັນຂໍໂທດນຳ ຄືນ້ອງເປັນລູກສາວຜູ້ທີເທົ່າໃດຊະ?
ຜູ້ທີເຈັດ.
ໂອ້ ຜູ້ທີເຈັດ.
ໂ
อันพ่อแม่เพิ่นก็ยังครบหมดบ่
พ่อแม่เสียแล้ว
โอ้ พ่อแม่นี่เสียหมดแล้ว
โดย
คือเอื้อยผู้น้องมาอยู่นำนี่เป็นเอื้อยกกหมู่บ่ คือแบบใด
เอื้อยผู้ที่สาม
โอ้ เอื้อยผู้ที่สาม
โดย
ถือว่าผู้อื่นๆ ก็ได้สร้างครอบครัว เพิ่นก็ออกเฮือน
โดย
อยู่บ้านไผบ้านลาวหมดแล้วเนาะ
โดย
โอ้ ถือว่าผู้นี้นี่เพิ่นบ่ได้ออกไปบ้านอื่นแล้ว อยู่เฮือนแล้ว น้องก็เลยมาอยู่นำเพิ่นนี้
โดย
อ่ะ จากนั้นแหละบ่าวเสริฐก็สิบ่รบกวนน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ฟ้าฝนก็บ่เอื้ออำนวยเด้ ฝนก็ตกแฉะแฉะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามื้อนี้นี่ฝนตกก็บ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
บ่
โอ้ แล้วก็บ่าวเสริฐก็มีน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ที่จะให้น้องเพิ่นพอได้ซื้อข้าวต้มข้าวหนมให้ลูกน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คือเพิ่นก็ได้ว่าสู่ฟังแล้วล่ะ ก็ทาง FC บ่าวเสริฐก็คงสิเข้าใจแล้วล่ะเนาะ ที่ทางบ่าวเสริฐได้ถามข่าวคราวน้องเพิ่นก็ไปหลายอย่าง สำคัญก็คือน้องเพิ่นก็เป็นสาวโสดอีกเทื่อที่สอง เทื่อที่สามแล้วน้องเนาะ
โดย
ก็มีลูกอยู่สองคน เพิ่นก็มีภาระค่อนข้างหลาย ถ้า FC ท่านใดอยากลมอยากคุยก็ต้องฮักแม่ก็ฮักลูกนำ บ่ลมแล้วก็ต้องฮับภาระของน้องได้น้องเนาะ
โดย
จะบ่าวเสริฐก็มีน้ำใจเล็กน้อยๆ เนาะ
โดย ขอบใจหลายๆ
จ้า ท่านกับบ่าวเสริฐก็ขอถือโอกาสนี้ลาเลย เจ้า สบายดี
สบายดี
เจ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าการซักถาม การสอบถาม การสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นเนาะ ถือว่าน้องก็เป็นสาวโสดนั่นแหละเนาะ แต่บ่าวเสริฐก็ได้ย้ายไปย้ายมา พี่น้องเอ้ย ก็ได้ย้ายอยู่ เบื้องต้นก็อยู่รถไถ แล้วก็ฝนตกก็เลยย้ายเข้าไปซ่อนอยู่กอไม้พุ้นแหละเนาะ ก็ภาพอาจจะบ่แจ้งปานใด สีดำๆ แหน่ เพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าการถามข่าวคราวทางน้องเพิ่นก็คือ FC ได้ฟังนำกันก็คงสิเข้าใจเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างแด่เบื้องต้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้สร้างครอบครัวใหม่อีก หลังจากนั้นก็ผัวเพิ่นก็หรือว่าสามีได้เสียชีวิตหรือว่าตายจากเนาะ ก็เลยมาอาศัยอยู่นำเอื้อยปัจจุบันนี้เนาะ ถือว่าครอบครัวอยู่นำกันก็ค่อนข้างหลาย เจ็ดแปดคนพุ้นแหละเพิ่นว่าเนาะ ก็ยังบ่ทันมี FC ทางใดมาทักมาลมมาคุย ก็ยังโสดอยู่หั้นแหละเนาะ น้องเพิ่นว่าถ้า FC ท่านใดมีใจประสงค์อยากลมอยากคุย หรือว่าอยากช่วยเหลือ ก็ยินดี บ่าวเสริฐกันเนาะ ที่จะเป็นขัวต่อให้ ที่จะเป็นสะพานฮักให้ ที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะ โทรศัพท์น้องเพิ่นก็ว่ามีอยู่ มีใช้อยู่ แต่ว่าส่วนหลายก็จะเป็นลูกเป็นผู้หลิ้นเพิ่นว่าเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวเสริฐก็ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมบ่าวเสริฐตั้งแต่ต้นจนจบ ขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นบ่าวเสริฐขอกล่าวคำว่า สบายดี